ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอุปกรณ์ที่จะช่วยปฏิวัติพื้นที่การทำงานของคุณให้มีประสิทธิภาพและเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น คลิปนี้เราอยู่กับ EGA MA2 Duo Arm Gas Spring Monitor Mount หรือขาตั้งจอมอนิเตอร์แบบแขนคู่ที่มาพร้อมระบบ Gas Spring สำหรับใครที่ใช้จอคู่ และต้องการพื้นที่โต๊ะกลับคืนมา พร้อมความอิสระในการปรับองศาแบบไร้ขีดจำกัดเจ้า MA2 ตัวนี้คือคำตอบครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกฟีเจอร์สำคัญกัน เริ่มจากการแกะกล่อง สิ่งที่เราจะได้มาครบชุดคือชิ้นส่วนของแขนคู่ ตัวฐานยึดและชุดสกรูพร้อมเครื่องมือที่จำเป็นครับ ในด้านการออกแบบตัว EGA MA2 ถูกสร้างขึ้นอย่างแข็งแรงทนทาน ด้วยวัสดุหลักเป็นเหล็กเคลือบผง หรือ Powder Coated Steel และพลาสติกเกรดพรีเมียม ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐาน RoHS ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีให้เลือก 2 สีครับ คือสีดำเทาและขาวเทา เพื่อให้เข้ากับสไตล์โต๊ะทำงานของคุณ ทีนี้เรามาดูความสามารถในการรองรับของขาตั้งจอรุ่นนี้กันครับ ขนาดจอที่รองรับเนี่ยสามารถรับจอมอนิเตอร์ได้ตั้งแต่ 15 นิ้ว ไปจนถึง 32 นิ้วต่อแขน 1 ข้าง น้ำหนักที่รองรับแขนแต่ละข้างรองรับน้ำหนักจอได้ตั้งแต่ 2 กิโลกรัมไปจนถึง 9 กิโลกรัม ซึ่งครอบคลุมจอมอนิเตอร์ส่วนใหญ่ในตลาดทำให้คุณสามารถติดจอคู่ที่มีสเปคแตกต่างกันได้โดยไม่ต้องกังวล แถมยังมีมาตรฐาน VESA รองรับมาตรฐาน 75 คูณ 75 มิลลิเมตรและ 100 คูณ 100 มิลลิเมตรซึ่งเป็นมาตรฐานสากล แต่หัวใจหลักคือระบบ Gas Spring ซึ่งเป็นกลไกที่ช่วยให้การปรับความสูงและตำแหน่งของจอทำได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำโดยไม่ต้องออกแรงมากครับ EGA MA2 ให้ความอิสระในการปรับแบบ 360 องศา โดยแต่ละแขนสามารถปรับได้ดังนี้ หมุนซ้ายขวาทำได้กว้างถึง 180 องศา เปลี่ยนมุมมองได้อย่างรวดเร็วครับ 2. ก้มเงย ปรับได้ตั้งแต่ 90 องศาถึง-85 องศา ไม่ว่าคุณจะนั่งหรือยืนทำงาน ก็สามารถปรับมุมมองของจอให้อยู่ในระดับสายตาที่เหมาะสมได้ครับ 3. การหมุนรอบแกน สามารถหมุนจอได้ถึง 360 องศา แต่ตรงนี้โน้ตเพิ่มเติมนิดนึงครับ ถ้าคุณหมุนจอ 360 องศา ให้ระวังสายที่ต่ออยู่กับจอด้วย และการหมุนจอได้ถึง 360 องศาเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนจากแนวนอนเป็นแนวตั้งได้ และที่สำคัญที่สุดคือต้องติดจอกับขาจับจอก่อน ถึงจะปรับหมุนจอได้อิสระเต็มที่นะครับ EGA MA2 ช่วยแก้ปัญหาความไม่เป็นระเบียบของโต๊ะทำงานด้วยระบบจัดเก็บสาย เราสามารถร้อยสายไฟและสายสัญญาณของจอทั้ง 2 จอ ซ่อนไว้ตามแขนของขาตั้งทำให้โต๊ะดูสะอาดตาและใช้พื้นที่บนโต๊ะได้อย่างเต็มที่ ส่วนในด้านของกายศาสตร์หรือ ergonomic การใช้งานจอคู่ที่มีการปรับระดับอิสระมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ การที่เราสามารถยกจอให้อยู่ในระดับสายตาที่เหมาะสม ช่วยให้ลดอาการเมื่อยล้าที่คอ บ่าและไหล่จากการต้องก้มมองจอที่ต่ำเกินไปได้อย่างดีครับ สรุปแล้ว EGA MA2 เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการอัปเกรดโต๊ะทำงานแบบจอคู่ครับ จุดเด่นที่น่าประทับใจมากคือแขนคู่สปริงที่รองรับจอได้ถึง 32 นิ้ว ระบบการปรับองศาที่อิสระทุกทิศทาง ความสามารถในการจัดเก็บสายที่ทำให้โต๊ะเป็นระเบียบมากขึ้น และความแข็งแรงทนทานของวัสดุที่ผ่านการรับรองมาตรฐานทำให้คุณมั่นใจในคุณภาพการใช้งานระยะยาวได้ครับ ถ้าคุณกำลังมองหาโซลูชันที่สมบูรณ์แบบเพื่อปลดปล่อยพื้นที่การทำงาน และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้จอคู่ EGA MA2 คือคำตอบสุดท้ายครับสำหรับราคาและช่องทางการสั่งซื้อ สามารถดูได้ที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ EGA Zone แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ